รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, mai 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 mai. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei, mai mai.
ไปดีๆ ว้าว เฮ้ย เดี๋ยวนี้ เฮ้ย แต่งตัวเรียบร้อยหน่อยพวกเรา
ชีวิตจะต้องมีส่วนประกอบดังนี้คือ สามารถหายใจได้ สืบพันธุ์ได้ และเพิ่มจำนวนตัวเองได้เหมือนกัน สิ่งมีชีวิตต้องการการเคลื่อนที่
เฮ้ยดังนี่กินข้าวไว้ตั้งใจเรียนหน่อยสิ เอออย่ายุ่งดิ พวกแกดูดังนี่สิ ไม่ตั้งใจเรียนเลยอ่ะ อย่าเสียงดังได้ไหมเราจะอ่านหนังสือ
เออต่อตามเพื่อนกูไหม
นี่สุภาเมื่อวานน่ะฉันน่ะเรียนชีวะมาพวกเธอรู้เปล่าว่าฉันเรียนถึงเรื่องอะไร อะไรอ่ะ เรื่องสิ่งมีชีวิตไงแล้วสิ่งมีชีวิตมันคืออะไรอ่ะ นี่มันคือตัวอะไรอ่ะ มันคือสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าอ่ะใช่หรือเปล่านะ มีชีวิตเรียกว่าอะไร สิ่งมีชีวิตเป็นอย่างไร คุณรู้หรือเปล่าสิ่งมีชีวิตหมายถึงอะไร ไม่มีชีวิตยาวนานเพียงไหน ไม่ช่วยกันคิดได้หรือเปล่า
สิ่งมีชีวิตนั้นคืออะไร สิ่งมีชีวิตเรียกว่าอะไร สิ่งมีชีวิตนั้นเป็นอย่างไร คุณรู้หรือเปล่า สิ่งมีชีวิตหมายถึงอะไร สิ่งมีชีวิตยาวนานเพียงไร มาช่วยกันคิดวิเคราะห์กันไป ได้หรือเปล่า สิ่งมีชีวิต Oh, living thing สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์ reproduction มันตอบสนองต่อสิ่งเรา หายใจ สืบพันธุ์เหมือนกันทุกตัว และยังต้องการอาหาร เติบโต รักษาสมดุลร่างกาย ปะปาดีดาปีดีปา ปะปาดีดาดีปาดา ดีดีปา สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์ reproduction มันตอบสนองต่อสิ่งเรา หายใจ สืบพันธุ์เหมือนกันทุกตัว และยังต้องการอาหาร พลังงาน และอายุไขขึ้นมา ที่ต่างกัน ที่ต่างกัน ปะปะดีดาดาปาดา ดีดีปา ดา และนี่คือสิ่งมีชีวิต
ครับสิ่งมีชีวิตจะต้องประกอบด้วยการหายใจ การเคลื่อนที่ การหาอาหารเพื่อการอยู่รอดและการดำรงชีวิต นอกจากนี้สิ่งมีชีวิตยังต้องการสืบพันธุ์เนื่องจากเพิ่มจำนวนเพื่อไม่ให้สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นสูญพันธุ์ไป นักเรียนลองยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาคนละหนึ่งชนิดสิครับ
นกค่ะ ไฮด้าค่ะ สุนัขค่ะ
แมนยา
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
ได้เลย แล้วมันไม่คนรู้ดีเหรอ
มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลือน
อันนี้ตัวอะไรเหรอคะตัวอะไรเหรอ ยิ้มได้ยิ้มได้
เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุ
มีคนนี้ยิ้มไหมคะ ผู้กำกับครับนี่คือหน้าผู้กำกับนะคะ
นาว่างเปล่า
แล้วคุณทอตลอด
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี
ค่ะเป็นนะคะ กำลังทำอะไรอยู่คะ
กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
ทำอะไรอยู่อะเนี่ย
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ